สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนเพจรถมือสองราคาดีครับและสวัสดีเพื่อนๆ YouTube รถมือสองราคาดีนะครับผมวันนี้เป็นคลิปส่งมอบต่างจังหวัดนะครับอยู่จังหวัดไหนอาชีพอะไรครับเดี๋ยวเราไปส่งมอบไปถึงบ้านไม่ต้องเดินทางแม้แต่กิโลเดียวครับผม ถามว่าทำไมถึงกล้าออกรถโดยที่ไม่เห็นรถนะครับผมเพราะหนึ่งครับผมเรามีรับประกัน ตัวถังให้นะครับผม ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำไม่มีไฟไหม้ครับผมตรวจเจอซื้อคืนภายใน14วันนะครับผม รับประกันเครื่องเกียร์ให้นาน1ปีครับผม เคสนี้เดี๋ยวเราไปส่งมอบที่จังหวัดเชียงใหม่ให้พี่วิเชษนะครับผมต้องขอบคุณพี่วิเชษมากๆไปเดี๋ยวเราเดินทางใช้เวลาประมาณ13ชั่วโมงครับเจอกันที่เชียงใหม่ครับผม Toyota Hilux Vigo ปี 2011 ครับ ตัวถังเดิมๆหน้าหลังเดิมๆครับ สีเดิมๆบางๆครับผมเป็นล้อกระทะนะครับมีครอบกระทะมา เป็นยางใหม่นะครับดอกยังใช้ได้ยาวครับซีรีส์
ยางปี20อ่ะ ใช่อ่ะ
21565ขอบ15ครับยางปี 2020 ไปดูรอบๆคันกันครับ Toyota Hilux Vigo ครับเครื่อง 2007 VVTi เครื่องยนต์เบนซินครับ นำไปส่งมอบจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เม็ดอาร์คก่อนเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ ซื้อรถมือสองสำคัญต้องดูครับ เป็น smart cab เปิดได้นะครับ เบาะหนังสีเทา เสาเดิมสติกเกอร์อยู่ น็อตไม่เคยแกะครับปี 2011 สวยมากครับขอบคุณพี่วิเชษมากๆครับที่อุดหนุนนะครับผม เดี๋ยวนำไปส่งมอบให้เลยครับ มีกันชนท้ายให้ด้วยครับกันชนท้าย ของใหม่นะครับผมป้ายทะเบียนกรุงเทพ1833พร้อมกระบะ liner ครับ ผมเปิดลอนกระบะให้ดูนะครับ ลอนยังสวยนะครับ จริงๆเราดูมาแล้วครับก่อนซื้อเข้าครับอันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูครับก่อนส่งมอบช่วงล่างสะอาด ไปดูภายในครับ แผงประตูสะอาดครับสมบูรณ์ครับไม่มีแตกหักเป็นกระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติ แกะ ให้ดูเม็ดอาร์คฝั่งขวาครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับหุ่นยนต์เขาเป็นคนเชื่อมเนาะต้องดูทุกคัน เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องเล่นซีดี เลขไมล์ 200,000 หน่อยๆปี 2011 วิ่ง 200,000 กว่าโล คุ้มค่ามากๆครับ เปิดกระจกให้เพื่อนๆดูครับ ใช้งาน กระจกไฟฟ้าขึ้นสุดลงสุดครับ ออโต้ โอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์ 2007 นะครับเครื่องยนต์เบนซิน ติดแก๊ส LPG ครับให้ดูซุ้มล้อด้านซ้ายครับ แก้มซ้ายแบตเตอรี่ใหม่รับประกัน1 ปี คันหน้าครับเลขคาน หม้อน้ำใหม่ครับ แก้มซ้ายครับยังเดิมๆครับ ซุ้มล้อด้านซ้ายครับ สวยงาม ห้องเครื่อง จัดว่าสะอาดมากๆครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปส่งมอบที่จังหวัดเชียงใหม่กันครับให้พี่พิเชษนะครับ เจอกันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผมใช้เวลาเดินทางประมาณ12 ชั่วโมงนะครับ นัดเจอลูกค้าเวลา 10 โมงตอนนี้ก็ต้องหา พลังเติม ตอนนี้ก็ต้องเติมพลังกันนิดนึง ไปเจอกันอีกทีตอน 10 โมงเช้าครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ถึงพี่พิเชษเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกพี่พิเชษกันครับพี่พิเชษครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
อยู่เชียงใหม่ครับผม
ครับผมผมถามความรู้สึกพี่นิดนึง ทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถกับผมครับโดยที่ไม่เห็นรถ
ผมสนใจรถวิโก้อยู่แล้วครับ
ครับ ก็ รถสภาพเป็นไงบ้างครับ
เราจะเยี่ยมเลยครับอันนี้
เยี่ยมถูกใจไหมครับ
ครับผม
ครับผม ก็เดี๋ยว ต้องขอบคุณพี่พิเชษมากๆนะครับวันนี้ที่มาอุดหนุนเราก็เดี๋ยวเราต้องขอบพระคุณนะครับ พี่พิเชษนะครับขอบคุณครับที่มาอุดหนุนนะครับผม
ครับผม
ฝากติดตามคลิปหน้านะครับจะไปส่งรถที่จังหวัดอะไรนะครับผม ขอบคุณครับ